และนี่คือเหล่าจอมเวทที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้นะครับ ซึ่งผมได้เติมไปโดยประมาณหมื่นกว่าๆแต่หลังจากที่เกมมันเปิดมาได้ 3 วันโดยประมาณผมก็แอบดูคนนู้นคนนี้บ้างนะครับ นี่คือทีมปัจจุบันของผมซึ่งนำทัพโดยยามิ ชาลอตวิลเลียมและมาสซึ่งเป็นเกม turn-based เกมแรกที่ผมได้เล่นซึ่ง <laughs> มันก็มี meta เกมเหมือนกันเหรอวะเนี่ยกูจะรู้ไอ้ควายผมก็เลยเติมเงินเข้าไปอีก ซึ่งบอกเลยว่า ผมจะต้องจัดตัว meta ใหม่ให้ได้เราลองมาจัดตัว meta ล่าสุดที่ผมมีอยู่ตอนนี้กันดีกว่านะครับ ตัวที่ติด meta ก็จะมีนี่คุณลุงโลตัสซึ่งประมาณนี้ได้แล้วแต่ ผมจะเปลี่ยนยามิร่างชุดพละ ยามิสเคโร
ข้ามขีดจำกัดให้ได้ที่นี่ตอนนี้ นอกจากนี้ก็ไม่มีทางอื่นแล้ว
ร่างชุดพลาหมายถึงว่าโรงเรียนสาย
ทำไมมาเรียนสาย เด็กอวดดี แบบนี้ต้องถูกลงโทษให้หนัก
ผมจะใช้ตั๋วอัญเชิญนะผม100 ใบอัญเชิญคุณลุงยามิทำไมถึงมาโรงเรียนสายให้ได้หรือเอาอย่างแย่ๆนะผมขอให้ได้อย่างน้อยได้มิโมซาใครก็ได้แต่ว่าถ้าวันนี้ตั๋ว100 ใบไม่ได้ยามิผมไม่เลิก และภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะเอายามิให้ได้และจะอัพยามิให้ถึง UR กับคุณลุงโลตัสให้ถึง UR และตอนนี้นะครับเราจะทำการอัญเชิญนะครับ Rate Up season 1ผมได้ข่าวมาว่ายามิเนี่ยเก่งที่สุดในเกมแล้วเก่งเป็นอันดับต้นๆเป็นฮีโร่ที่ทุกคนควรมีนะครับใครกำลังหลงผิดทางอยู่บอกเลยต้องมีนะครับแล้วเราไปเริ่มสุ่มกันเลยจาก10ใบแรก ลืมตา ไม่ลืมเป็ดเชี่ย แล้วคือผมเพิ่งรู้นะว่าเราสุ่มได้ตัวที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็แค่เอาไปแบบเอาไปเขาเรียกว่าอะไรเอาไปแบบเอาไปย่อยอ่ะเหมือน RV อ่ะเอาไปย่อยย่อยแล้วแบบเอาไปแลกนู่นแลกนี้ได้10ใบต่อมาจัดไปอีก10ใบ โอมนะมาพุทธายะนะมาพุทโธถอยสัตว์ไม่ออก ไม่ออกว่า ทุกคนรู้ไหมมีคนบอกว่าคลิปแรกผมอะโชคดีมากที่แบบเปิดตัวแรกก็ได้เปิดฟรีก็ได้ SSR เลยคือผมคิดว่าแบบเป็นเรื่องธรรมดาของเกมนี้นะ แต่กูเพิ่งรู้ว่ากูได้ใช้ดวงไปกับคลิปแรกหมดแล้วเหรอวะไม่ออกนะครับ20ใบที่2ไปต่อครับผมต้องเปลี่ยนภาษาโอมระมะกะตวยโอมระมะกะตวยโอมระมะกะตวย มาดิ โอมระมะเอ้ยมากี่ใบ มาใบเดียวโอเคมาลุ้นกัน ตื่นเต้นมาได้ยังมาแล้วมอดไหมในเพลิงสีชาติชาคือเหี้ยอะไรวะ ฮะ เฟอร์โกเรียนเมอรีทุยทุยทุยใครเนี่ยมันออกได้ด้วยเหรอ เฮ้ย SSR มึงมาได้ไงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหลุด rate เหรอโอ้
เออ
ไปต่อเลย โอมระมากระตวยโอมระมากระตวยโอมระมากระตวย คาถาใช้ได้ครั้งเดียวเฮ้ยกูทำจริงเหรอดวงกูใช้ไปในคลิปแรกหมดแล้วจริงเหรอวะกดข้ามเลยในบ้านเนี้ย ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น โอมระมากระตวยโอมระมากระตวยโอมระมากระตวยโอมระมวยกระตาโรมระมวย ข้ามไปเลยกูไม่อยากดูเขียวอือเลยเวน โอ้โหอาล้วนๆนะผม ถ้าออกต่อเกมนี้กูจะให้คนดูเล่นแรด
ใจ ตัวเอง
มาลืมตาออกตานี้คนดูเล่นแรดได้เลยมาหนึ่งใบแน่ๆ SSR จะแสดงพลังของตระกูลซินวาให้ดูกูว่ากูเคยได้แล้วนะตัวนี้ นั่นไงหลุด rate อีกแล้ว โนเซลซินวาดีบัฟเฟอร์ไม่เป็นไรอย่างน้อยเอาไปอัพได้อย่างน้อยเราได้มาเป็นหินอัพตัวละครเก็บไว้เผื่อสักวันมันจะติด meta ถ้า ได้ตอนนี้ผมจะเล่นแรดป่าทั้ง stream หลับตาเลยคุณลุงบอกไม่อยากเห็นแรดป่า ข้ามเลยมึงเขียวหืออย่างนี้ เหลืออีก30ใบครับ พลังกายหงิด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 พลังแห่งกายหงิดจงสสิงสถิตและจงสมสู่แก่ข้าจงสิงสู่สมสู่สมถุยพลังเองไอ้กาย
私が皆さんを癒します。
เฮ้ย ผู้หญิงว่ะ มาแล้วอย่างน้อยกูได้ตัวนี้ก่อน มีโมซาเวอร์มิเลียนตัวนี้ก็ ไม่เชิงว่าติด meta มากนะแต่ว่า ก็พอเล่นได้แก้ขัดคือผมพยายามไปตบคนอื่นอ่ะมันมีตัวเนี้ยมันฮิวแล้วผมขี้เกียจเฮ้ย เฮ้ยมาอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วยามิแอกเจอร์ไอ้สัตว์กูได้แล้วเว้ย ไอ้เชี่ยกายมึงช่วยพี่ไว้ไอ้สัตว์กูเรียกหากายกินได้เลยวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ยามิ ล่างทำไมถึงมาโรงเรียนสาย กายกูไม่อยากเชื่อไอ้เหี้ยพี่จะตอบแทนด้วยการไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งกาย และตอนนี้ผมเหลือตั๋วอัญเชิญอีก20ใบครับเราจะไปต่อด้วยการสุ่มหน้า skill ของยามิให้ได้นะครับผมคุณครูใจเย็นไป20ตั๋วจะได้ไหม Let's go ลืมตา โอเคข้ามเลยทำไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โหเขียวเป็ดเขียวปีเลยไปเลยมึงไปเลยไม่ลุ้นเลยเขียวปีเป็ดงี้ ไปต่ออีก10ใบ หลับตาทรงเนี้ยกูใช้ดวงไปหมดแล้ว เขียวเป็ดอีกแล้ว แม่ตังหมดขอเติมตังก่อน ตังหมดเลยสัตว์เติมตังแป๊บ
1 hour later.
ทุกคนครับ ผมเติมไปหมดแล้วมันไม่มีแพ็คไหนที่น่าจะคุ้มสำหรับผมแล้วงั้นวันนี้ภารกิจหลักของเราเราจะไปทำให้ยามิเวลตัน ตันเท่าที่เราจะทำได้กันดีกว่าครับเราไปอัพยามิกันดีกว่านะครับผมโอเคครับเรามาทำการ
おう、バカ野郎ども、元気？
อัพยามิสเกโร่ดีกว่านะครับผมเป็นร่างของคุณครูพละ นี่ครับตัวนี้ครับ
おい小僧、出番だ。
แล้วมันจะมี2ตัวทำไมอ่ะ โอเคช่างแม่งก่อนอื่นเราไปเพิ่มเลเวลกันเลยดีกว่าครับเริ่มอัตโนมัติอัพไปเลเวล60ตันไป เรียบร้อยตันใน SSR แล้วนะครับแล้วก็ไปเลื่อนขั้นยามิสเกอิโร่เลื่อนขั้น4แชกเป็น โอ้ยสัสต้องมีเวลความสัมพันธ์ด้วย โอเคความสัมพันธ์นะเป็นเลเวล4นะครับอัพไปก่อน
あ、
ใช่ไหมโอเค
プレゼントか？
อัพ4แล้วก็เลื่อนระดับครับผมเป็น UR
それしか。
ไม่มีทางเลือก นอกจากนั้นแล้วそこでピラレストバト振り目からよそけどเลื่อนระดับสำเร็จแล้วเป็น
おい小僧、出番だ。
UR ครับผมโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะทำการเพิ่มเลเวลแล้วนะครับสำหรับเจ้ายามิไปเลเวล80กันไปเลยปั๊บโดนไป 88,000 ด้วยเลเวล80แล้วตันใน UR แล้วก็เราก็ต้องมาเลื่อนระดับของเจ้ายามิโอ้ยชื่อแม่งเรียกยากจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกเราจะเลื่อนระดับเราก็ต้องเพิ่มสายสัมพันธ์ให้ยามิก่อนนะครับผมสายสัมพันธ์เลเวล10มาแล้วจ้าเลื่อนบรรลุเงื่อนไขในการเลื่อนระดับจอมเวทเป็น LR ไปเลื่อนระดับด้วยเงิน150,000มาแล้วครับผมก้าวข้ามขีดจำกัด
今ここで限界を超えろ。それしか
ไม่มีทางเลือก
道はねえ。
นอกจากนั้นแล้วมีเพียงหนึ่งเดียว แก๊งร็อกเก็ต
แวบส่วนฉันนิสเหมียวเหงางา
ทุย มา
おい小僧、
เอฟเฟกต์มันเปลี่ยนปะ
出番だ。
นี่ตีหัวครับมาแล้วครับปลดล็อก skill ติดตัวเฉพาะแล้วด้วยคุณสามารถใช้ความสามารถพิเศษของจอมเวทได้แล้ว ตอนนี้ครับเลเวล 80 แล้วนะครับสำหรับยามิสเคโร่นะครับผมเราไปอัพเลเวลกันต่อดีกว่าครับยามิของเรามีเลเวล 80 นะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้มัน
弱い者。
ขึ้นถึงสุดๆเท่าที่จะเพิ่มได้นะครับผมสูงสุด
おい小僧、出番だ。
90 นี่คือน่าจะหมดตูดแต่เวลตันน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ100หรือเปล่าเราเอาไป 90 เลยให้อยู่สูงสุดเลยแต่ผมไม่พอใจหรอกครับถ้า 90 มันยังน้อยไปไม่มีที่ขายเวลแล้วโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เรามามองถึงตัว meta ตัวต่อไปครับที่ผมจะปั้นต่อนั้นก็คือมอสนะครับผมเราจะ
弱い者は排除する。
เพิ่ม
それだけだ。
การอัปเกรดก่อนนะครับเลื่อนขั้นให้กับมาสก่อนนะครับผมโอเคข้ามไปเลยครับเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนขั้น ไปเลื่อนระดับแล้วก็เลื่อนระดับไปสู่ UR เลยสำหรับมอส
俺の道にいるのは
โอชิกรุวะ
どけ。
หลีกไปซะ เน่อย่างแท้ง
弱い者は排除する。それだけだ。
ตัว meta ของผมที่จะเล่นตอนนี้นะครับก็มี
ああ、バカ野郎ど。
ยามิ
おい小僧、
สเคโร่นะครับผมแล้วก็วิลเลียมแวนเจนส์มาสแล้ว
出番だ。
それだけだ。
ก็คุณลุงโลตัสนะครับที่ผมจะเล่น
おじさんも娘が3 人いてね。
4 ตัวนะเดี๋ยวเราโลตัสก็ต้องอัพด้วยนี่หว่า
だっけ？
เลื่อนระดับไปเลยคุณลุงโลตัสฉันเหลือแก
ああ、最近の若者って怖い怖い。おじさんも本気で行くしかないね。
ลุงเองก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน
若い芽は
<laughs> ไม่อยากจะเด็ดต้นอ่อนเลยจริงๆนะ
摘みたくないんだけどね。
และเป็นตัวที่เขาว่าโหดมากครับลุงโลตัสตอนแรกผมปั้นแกมาแป๊บนึงแล้วผมก็ไม่ได้ปั้นแกต่อนะเสียดายมากเลย
おじさんも娘が3 人いてね。
นี่คือหนทางของคนปั้นมั่วครับต้องเสียตังค์เยอะกว่าชาวบ้านนิดนึง เอาเลยครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็จัดทีมพร้อมบวกเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบไปด้วยยามิมอสวิลเลียมและลุงโลตัสนะครับเดี๋ยวเราไปลองประลอง PVP กันก่อนเลยดีกว่าสนามประลอง ไอ้สัตว์สนามประลองเป็ด โอเคงั้นเราไปลองทำ quest เล่นๆกันดีกว่าครับไปเดิน quest เล่นๆกันดีกว่าครับผมไปลอง skill กันดีกว่าว่าทีมเราจะโหดแค่ไหนครับผม จัดไปครับผม auto ไปเลยมาเลยครับเปิด skill ไป และลุงโลตัสติด cri ไปอีกจังหวะนี้ไปต่อด้วยยามิตายไปหนึ่งและเขาสวนมาจังหวะนี้ปิดท้ายไปด้วยชื่อเฮียอะไรวะลืม กูลืมชื่อหมดแล้ว ไปต่อเพื่อน ด่าน wave 2ลุงโลตัสกูจำได้แต่โลตัสและจังหวะนี้ยามีฟันจังหวะนี้ไปแล้วครับอังกอร์เฮียอะไรวะและจังหวะนี้ไปต่อโอ้โหฟันตายครับสำหรับยามิไปเลยเจ้าอัสตาบอสดัน ขอแบบตึงๆราเดสปิริโต จังหวะนี้โยนมากระติดครีเลยครับผมและโยนกลับไปครับจากคุณลุงโลตัสฟันต่อด้วยยามิและฟันต่อไปด้วยอัสตาโดนสวนมาจังหวะนี้โดนครีจังหวะนี้ไปจังหวะนั้นทุย ฟันไปครับขอเบาๆติดครีไปแล้วอัสตา และคุณลุงโลตัสครับต่อด้วยเซเว่นอีเลฟเว่นฟันต่อไปจังหวะนี้แมคโครโดนฮะและโอ้โหเซนทรันโดนโอ้เราตายไปเลยครับเซนทรันโอ้ชิบหายแล้วสู้ไม่ได้เนี่ยทีมกูเลเวลน้อยไปเปล่า เอ้ย เอาหน่อยคุณลุงซีพี โลตัส เดอะมอลล์บางแคฟันไปครับเดอะมอลล์บางกะปิยิงไปต่อและจังหวะนี้เอ็มควอเทียโอ้พารากอนโอ้พารากอนตาย โอ้ แพ้ใช่ไหมล่ะ ผมฟอร์มทีมมากากเกินกันทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว ฟอร์มทีมแบบ auto เลย Debuffer Attacker Supporter โอเคเอาทีมแบบนี้ไปแล้วกันมันจัด auto ให้เราไปลองกันเลยดีกว่าครับจะไหวไหมเราเหมือนจะเปลี่ยนจากมาร์สนะครับเป็น นางผู้หญิงตัวดี นะเอาเลยเพื่อน auto เลย เปิดไปก่อนได้ปูดฮะ และจังหวะนี้ลดความเร็วลดพลังโจมตีเลือดไหลฟันต่อด้วยยามิรอบนี้มันเสกมาหนึ่งแล้วฟันต่อด้วยอัสตาครับฟันไปอีกและ เพิ่มพลังโจมตี ยามิโอ้โหติดตายเลยว่ะรอบนี้มีแววเว้ย ลดพลังป้องกันหุยตายเลยเฮ้ยรอบนี้ผมมีแววอะทุกคนลาเดสปิริโต้นายเจอแน่รอบนี้นายกำลังทำให้แอดวีโกรธ ก็มาสิวะ ไป เพิ่มพลังโจมตีอัตราครีติดครีไป10,000จังหวะที่ 6,800 โดนสวน 6,700 เหยียดเค เกินไปอัสตาติดครี 5,000 เท่าไหร่อ่ะ วิ 12,000 ฮะ 2,000 5,000 อัศนีพิฆาตโดนสวนไป 2,800 เริ่มเบาแล้วฟันไป 8,200 จังหวะนี้เพิ่ม buff combo คู่ฟาดไป 7,600 และติดครีไม่ครีปิดกั้นวิโดนสวนตายไปเลยครับอาตา รอบนี้ผมมีลุ้นอยู่ฟันตายไปแล้วหนึ่งเหลือตัวสุดท้ายและยิงไปลดพลังป้องกันแล้วตายไป เหลือ2ตัวครับฝั่งผม 13,000 น่าจะได้ฟาดไปเรียบร้อยผมเอาชนะไป ได้ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะไปปั้นมาร์ทเหมือนเดิมครับตอนนี้เราจัดทีมให้มันเก็บเวลผ่านด่านไว้ก่อนนะช่างมันงั้นเดี๋ยวเราเข้าด่านเมื่อกี้ครับมันไม่ได้แบบว่ามีครบทีมครับผมก็เลยจะไปลองทีมกับแม่สาวน้ำแม่บอลน้ำนะครับซึ่งตอนนี้ต้องใช้ค่าพลังถึง 152,000 คือผมมีไม่พอนะแต่ไม่เป็นไรเรามาลองทีมเฉยๆไหวแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นไปลองดูเอาละครับไหนๆเราจัด Dream Team มาขนาดนี้ไม่ลองก็ไม่รู้สิวะ ไปเลยครับผมลองก่อนคือผมแพ้ด่านนี้ทุกรอบแล้วคือตีไม่เข้าเลยรอบนี้ก็น่าจะตีไม่เข้านะดูทรง ไปเลยครับถือว่าเป็นด่านหินสำหรับผมมาก โดนเปิดก่อนเลยครับจังหวะนี้เป็น turn ของเขาก่อนนะฮะแล้วโดนเปิดมาลดคนเร็วคุณลูกโลตัสจัดไปจังหวะนี้กูมองไม่ทันเลยสัตว์ และโดนเฮ้ยทำไมมันสวนเยอะจังวะมันตายไปแล้วหนึ่งนะโลตัสติดครีไป แล้วครับพารากอนโอ้ตายไปเลยครับผม 6,700 ตอนนี้ โดนไป 6,300 11,000และยามี 26,000 เป็ดไก่เจอกับนางตัวดีแล้วครับผมไปเร็วเลย เพิ่มบัฟอะ เข้าไปฟัน 28,000 และไปต่อเนี่ยเลือดมันโกงไงมาลามมาลามลามลามไม่สาดลามเห็นว่าสู้มันไม่ได้เฮ้ยแต่รอบนี้เลือดมันลดว่ะปกติผมเล่นอะเลือดมันไม่ลดเลยนะ มันจะมีสีฟ้าตลอดอะ แต่โอ้โหแม่งหิวเว้ย โอ้มึงชนะไปเถอะ เฮ้ยแต่มันเจ็บว่ะ เฮ้ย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 ยามีเราแม่งโคตรแรงเฮ้ยแต่เลือดสีฟ้ามาแล้วไงอะ โลตัสลดมัน โลตัสและอย่าบอกนะมันฮิวอ้าวกูแพ้อ้าวกูแพ้ได้ไงอะงงช่างแม่ง ทุกคนเกือบชนะและอีกนิดเดียวและถ้าพรุ่งนี้ <laughs> ผม up level ให้เป็น80กันหมดแล้วก็ไปหาหินทองมา up ให้เป็น UR กันหมดโอ้ก็สบายสิวๆโอเคครับขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนถ้าอยากให้พี่เติมเยอะๆนะครับคือพี่ทำคลิปเนี่ยคือไม่ได้กำไรเลยเว้ยไม่ได้กำไรเลยกูเติมไป 30,000 กว่าบาทแล้วเพื่อนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วมาดูบ่อยๆนะและอยากเห็นผมทำอะไรคอมเมนต์กันเลยจะได้รู้ว่าผมจะทำอะไรแล้วคุณจะดูนะคือตอนเนี้ย มันไม่เหลือเหี้ยอะไรผมเติมแล้วกูรอพรุ่งนี้แล้วกันค่อยมาอ่านใหม่เป็ดคลิปหน้าผมจะทำอะไรจะปั้นใครใครจะเวลถึงไหนรอติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวมา PVP ให้ดูด้วยผมจะไปไต่อันดับให้สูงที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้ผมจะเคยทำได้นะครับผมแต่วันนี้มันปิดโอ้เสียดายจังเจอกันรอบหน้านะครับไปแล้วเดี๋ยวดูว่าคลิปยอดจะดีไหมถ้าดีก็เล่นต่อนะครับน้องๆ
おい小僧、出番だ。